ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายจอยค่ะ ค่ะคุณยายจอยนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะถ้าฝันเห็นแม่ยามใดเนาะค่ะ คุณยายว่า เลขก็บ่พลาดเพิ่นว่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นหลานเนาะค่ะ ฝันว่าหลานนี่ผูกคอตายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายจอยเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายจอยพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ครับสวัสดีค่ะ คุณยายจอยค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะโดนเติบแล้วเด้เฮา
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายจอยบ่ได้มาหาเพิ่นยามใดบ่พ้อคุณยายจักเทื่อเนาะค่ะ
<laughs> แม่น จ้ะ
มื้อนี้มาค่ำก็มาพ้ออยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะ
จ้า
ค่ะฝันจังใดค่ะ คุณยาย
ฝันเห็นแม่ ฝันเห็นประสังแม่อีกแล้ว
อ๋อค่ะ
ฝันไปหาเพิ่นอยู่เรือนว่าแม่เจ้าเป็นหยังเจ้าคือนอนแม่บ่ม่วนแล้วว่ะเป็นหยังเจ้าบ่ม่วนแม่ก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นจังไดเดียวนี่เราว่าบ่เป็นหยังดอกลูกเราว่าแม่บ่เป็นหยังดอก เออเราว่า บาดนี้ เลยถามเราว่าแม่ เจ้าได้ข่าวแล้วบ่ ว่าหลานผูกคอตาย หลานสาวแต่คนบ่ทันตายเด้
อืมค่ะ ค่ะ
มันยังยังอยู่อีนั่น
ค่ะ
มันตายแล้วแม่ฮู้แล้วเราว่า
อืม
มันแม่ฮู้แล้วล่ะลูกเราว่า เอ้า ฮู้แล้วบ่เนี่ยข้อยกำลังฮู้ก็เลยมาถามเจ้าว่าซั่น
ค่ะ
มันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวนี้เขาถามตำรวจอยู่เขาแขวนมันไว้หั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกนางเราว่ามันบ่เป็นหยังเราว่า
อืม ค่ะในความฝันบ่ค่ะ
แม่นในฝันเราว่าบ่เป็นหยัง
ค่ะ
บัดนี้ ก็นั่งอยู่แล้วไปบัดนี้เราก็บ่ได้เว้าหยังก็กูสิเมือไปฝันเห็น ย่าแม่ป้าเสียชีวิตแม่ป้าอยู่อันน้อย
ค่ะ
ฝันเห็นป้าหนีหน้าแล้วก็ฝันเห็น ย่าใสผู้เราตายผู้เราเสียชีวิต
ค่ะ
ไปเห็นหวยมันคือฝันเห็นหลายคนแท้ว่าซั่น บาดนี้
อืม
ลูกสาวเพิ่นเอาแพรคลุมหัวสิไปนำแม่เพิ่นแม่ป้าแม่ป้าเจ้าอย่าไปเด้อแม่เจ้าตายแล้วไดแม่ข้อยบ่ทันตายแล้วว่ะ
ค่ะ
ตายแล้ว อย่าว่าแม่ข้อยบ่ทันตายข้อยสิไปนำแม่ข้อยแล้วว่ะ
ค่ะ
เฒ่าแม่ป้าน่ะ
อ๋อ
เอ้า แล้วก็แพรปกหัวได้แล้วย่างนำก้นแม่เราไปเลย
ย่างไปนำกันเลย
แม่นเอ้าเจ้าไปข้อยก็สิเมือเรือนข้อยตัวว่าซั่นข้อยว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ข้อยก็มาเรือน มาเรือนปุ๊บ สะดุ้งขึ้นมาเอ้ากูฝันตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
ว่า เลขฝันนั่นตีออกมาแล้วล่ะ
ค่ะ
เลขฝันตีออกมา690
690
แม่นบัดนี้วันที่5วางหันวันพอก็เลยจุดธูป
ค่ะ
ได้เลขธูปธูปแตกหมุนไอแพดลงเลย
โอ้ธูปแตกอีก
ถ่ายรูปไว้อยู่ แม่นโทรศัพท์นั่น มันบ่ได้ชาร์จแบตมันแบตมันเสื่อม
ค่ะ
ถ่ายไว้อยู่บ่ตัวดอก
ค่ะ
เราบางหันเลขธูปกับเขา
ก็บ่ได้มาติดตามเนาะรอบบังหันเนาะ
แม่นเลขอายุกับเขา
ค่ะมาหาคุณยายบ่พ้อคุณยายก็เลยกลับเมือ
เขาทั้งบนทั้งล่างบางหันน่ะ
ค่ะโอ
แม่น้
เสียดายเนาะคุณยายเนาะ
แม่นเสียดายอยู่กะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังดอกมันเฮ็ดจังได๋มันบ่พ้อกันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ เลขธูปนั่น392อธิษฐานเลยเด้
ค่ะ
อธิษฐานว่าตอนยังบ่จุดนั่น อธิษฐานว่า ขอให้เก้าขอให้มีเก้ากับมีสองว่าซั่น
ค่ะ
ระหว่างเก้ากับสองให้มาตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
ว้ายมาทั้งสองตัว
ค่ะ เขาทั้งล่างทั้งบนบ่ค่ะ
อึ้ง ว่างหันเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เนาะ
ว่างหันเขาอีหลี
ค่ะ
เบิ่งคลิปบอกเพราะว่าเลขธูปนั่นนี่นางมันก็บ่ได้มาเอาดอกยายนี่ถือเลขธูป
ค่ะ
มันเอาได้แต่เลขอันฝันไปมันก็เลยได้ถือ
ค่ะค่ะ
61บัดนี้เจ้าของพอจุดธูปจุดมือ เหลืออีกมือหนึ่งสองมือเลขออกเลยจุด มันผัดเขา นี่อีหลียายก็ถ่ายรูปไว้อยู่
ก็แตกเลยบ่ค่ะลูกธูปแตกเลย
แตกรอบนี้กาแตก
รอบนี้ก็แตกอีก
แม่นแตกพาเคิงเลย
โอ้
พาลงจังสี่เลยลงใส่กล้วยคนละข้างเลย
ค่ะ ค่ะ
จุดใส่กล้วยรอบ แม่นอันนี้มันก็ได้9โอ้3โอ้ยายบอกผิดขอโทษ
อืม เลขธูปนั่นบ่ยาย
392 แม่นเลยถูก 392เลขอายุหลานนั่น27อย่าง28เต็มพอดี
3 392 ค่ะที่เพิ่นว่า
มันอยู่กันที่
ผูกคอตายนั่นบ่ค่ะ
แม่นแต่เพิ่นบ่ทันตายเด้อ
แต่ว่าปกติแล้วเพิ่นฝันเนาะ แต่ว่าตัวจริงเพิ่นบ่ทันได้ตาย
แม่นแม่นี่ฝัน
ค่ะ อื
แม่นี่ฝัน
ม อายุเพิ่นตัวใดก่อนเนี่ย
บัดนี้
อายุเพิ่นไหม
72โอ้27 28
อ๋อค่ะ
มันอยู่ซื่อๆพอดีเต็มพอดีนะ
ค่ะ
เต็มพอดี
ค่ะ
27 28บาดนี้มื้อจุดธูปนั่นก็นอนเนาะ
ค่ะ
นอนฝันในคืนนั่นล่ะฝันว่าเขาเอาของมาให้
อืม
ถือแนวกินมาผู้หญิงอ้าวก็ยายเขาเอาของมาให้เขาว่า อันเอาแนวกินมาให้บ่เอาดอกบ่มักว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บ่มักก็สร้างข้อยเสียไว้ให้เขาว่าจังซี่มื้อจุดธูปได้นี่
ค่ะ ค่ะ
ว่าบ่มักจะมาหาก็กวาดเฮียนเซยฟัดฟัดเซยบ่สนใจเขาใด
โอ
เขาก็ว่าข้อยเมื่อกันเด้อยาย
้
ว่าเขาบอก
เขาเอาของมาให้ว่าบ่มักบ่มักเขาก็ถิ้มให้
เมื่อ แม่นเขาก็วางไว้คือเก่า
อืม
ก็ไม่หิวเอาของนี่ไปไว้ในตู้เซยกูจังสิกินดอกเพิ่นว่า
อ๋อ
จังอีหยังยายก็บ่ได้เบิ่ง
วางไว้แล้วก็หนีเลย
แม่นเขาเมื่อ
ผู้เพิ่นให้นั่นเพิ่นเสียชีวิตหรือยังคะ
บัดนี้ บ่ฮู้จักเพิ่นจ้อย
โอ้บ่จักเพิ่น
บ่ฮู้ผู้หญิง
หน้าตาก็บ่เคย
บ่
รู้จัก
บ่ฮู้ นี่บ่ตัวกัน
ค่ะ
คันยายฝันจังใดก็คือว่าจังซั่น
ค่ะ
ห่วย มันบ่มักเพิ่นได้เอาไว้ให้เอาไว้ให้กูก็สิกินว่าซั่นแต่บ่ทันกินได้ยายก็ไปไว้ในตู้ก็เลยมากวนเฮือนต่ออีกคือเก่า
ค่ะ อืมค่ะ
ฝันเท่านี้แหละ
เนาะ
ฝันเท่านี้
แต่ว่าคุณยายนี่ก็บ่เคยฝันเห็นที่เพิ่นผูกคอตายจักเทื่อเนาะ
บ่เคยฝัน
หลานคนนั้นก็บ่เคยเห็น
แม่หลานสาวบ่เคยบ่เคยคิดหม้องนี้มันก็ยังเป็นคน
ค่ะ
เขาอยู่กรุงเทพ
เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
แม่นยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่แต่ฝันว่าเพิ่นผูกคอตาย
อืม
เขาโทรมาบอกก็ให้เห็นพร้อมไห้นำหลานอยู่เดะ
ค่ะ
โอ้หลานสาวกูก็แฮ่งงามเพิ่นว่า ตายจากกูซะมันคนงามเดะ
อืม
อีหลี
ในความฝันนั่นให้
ไห้แล้วไห้ก็รู้เมื่อก็ถามไปถามแม่นี่ล่ะ กลับมาเรือน ไปถามย้านแม่บ่รู้แม่เลาว่ารู้แล้ว
ค่ะ แต่เก่าเพิ่นว่า
ผีรู้กับผีเนาะ
คันฝันว่าให้นี่มีโชคเนาะ
รอบก่อนนี่ฝันว่าไห้จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ออก61เชื่อแบบบ่กลับเลยวงให้เขาพร้อม
อ๋อว่องให้พร้อม
วงเลย แต่เลขธูปบ่ได้ไปดอกเพราะว่าบ่มีคนมาเอา
ค่ะ ค่ะ
เจ้าก็บ่ได้มาอีนางนั่นก็บ่ได้มา เขาอีหลีเลขธูปบ่ตั๋ว
เพราะว่ามายามใดบ่ได้พ้อกันเลยเนาะ
แม่นแม่นบ่พ้อกัน
ค่ะ ค่ะงวดนี้ก็คิดว่า
คือสิดวงสมพงษ์กัน
คือสิ ดวงสมพงษ์กันอยู่เนาะ
บ้า คันเว้าแล้วก็ขนลุก ว่า มันต้องมาล่ะจักสิโตใด
ค่ะ ฝันเห็นแม่นี่ว่าบ่พลาดเนาะ
แม่นฝันเห็นแม่นี่บ่พลาดแม่นบ่มีเก่าคันฝันเห็นแม่ก็มาคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
อีหลี ในความคิดเดะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีดอกจ้ามีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายจอยนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าหลานเพิ่นผูกคอตายเนาะค่ะ ค่ะเลขตีฝันของเพิ่นก็690 392นี่ก็เป็นเลขธูปคุณยายจอยเพิ่นจุดธูปเนาะค่ะ ค่ะ อายุของหลานเพิ่นก็27ย่างเข้า28ค่ะ ก็92นี่ก็เพิ่นเน้นค่ะเน้น92ค่ะ ค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็62บ้านเลขที่ของเพิ่นเนาะค่ะ82นี่ก็คือเลขมากเนาะค่ะ ค่ะวันที่16ธันวาคมพศ2567ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายจอยค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจข้ามสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ